โอ้โห สวัสดีพี่น้อง ปองปายพี่น้องชาว YouTube ชาวบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาดูเขาติดตั้งท่อสูบน้ำซิ่งครับ รู้สึกว่าเพิ่งมาลงนะครับ โอ้โห
นี่คือเธอบอดดาดอลดอลิดาดอลิโจ
ท่อสูบน้ำครับ ลำเลียงน้ำ ทีมงานมา เพิ่งมาลงครับสองเครื่อง ทีมงานเครื่องสูบน้ำ จะทำการผันน้ำออกจากบริเวณบ่อแห่งนี้นะครับ ซึ่งปริมาณน้ำนี่น่าจะไหล หลายลูกบาศก์ เลยทีเดียวนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะได้ชมกันนะครับนะว่าขุมพลังเจ้า ท่อสูบน้ำนี่จะแรง ขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็ทีมงานนะครับเดี๋ยว โอ้โหน้ำมันดี เอาน้ำมันมาเต็มถังเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า สอบถามพี่มาจากไหน เอ่อท่อสูบน้ำมาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนเครื่องสูบน้ำอ่ะ
มาจากชุมพลบุรีครับพี่
ฮะ
มาจากสุรินทร์พี่
สุรินทร์โอ้ โอ้แล้วจะเริ่มสูบตอนไหนครับเนี่ย
น่าจะรอน้ำมันก่อน
รอน้ำมันรอน้ำมันก่อนอ๋อ มาจากสุรินทร์ครับ มากี่เครื่องพี่นี่ สองเครื่องเนาะ ก็ถ้าน้ำมันมาก็น่าจะได้เริ่มสูบเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดูว่า เอ่อ ท่อสูบน้ำนี่กี่นิ้วครับ นะ ผมมาสอบถาม เจ้าของเครื่องนะ โอ้โห มา จุย โอ้โห นี่นะครับ ก็ทีมงานก็จะได้ทำเอาไม้รถขุดมาโอ้พี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหนี่ทีมงานมาจากสุรินทร์เนาะ
เอ่อมาจากนาหนองไผ่ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีโอ้โหพี่มีกี่เครื่องทั้งหมดนี่
ครับผม มีสองตัวครับ
สองตัวเนาะ
ครับ
มีตัวใหญ่กว่านี้ไหม
ก็ตัวนั้นใหญ่สุดครับ
กี่นิ้วพี่ขนาดกี่นิ้ว
อันนั้นสิบนิ้วเซนเตอร์ร้อยแรง
โอ้โห
อันนี้ ที่สูบแปดห้า
อ่า
แปดนิ้ว
แปดนิ้ว
ครับผม
กะว่าใช้ระยะเวลาในการสูบ
ก็ก็ต้องดูก่อนว่าสภาพพื้นที่มันเป็นยังไงล่ะพี่
อื
อ่าก็ต้องดูก่อน
ม ครับ
ว่ามันลึกขนาดเลยเราก็ยังไม่รู้
แล้วจะพร้อมตอนไหนพี่ได้ได้เปิดเครื่อง
ก็ เดี๋ยวไปเอาน้ำมันก่อน
เอาน้ำมันก่อนนะ
ครับผมเอาน้ำมันก่อนแล้วจัดเลย
เดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับ
ครับผม
ทีมงานมาจาก ชุมพลบุรีนะครับ ตัวใหญ่ โอ้โหจะสูบลงเนี่ยแล้วครับพันลง นี่นะครับ ตัวนั้นตัวนั้นเครื่องยนต์อะไรพี่อิสุบอ อิซูซุใช่ไหม
แคนเตอร์ครับ
แคตเตอร์โอ้โห
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าแรงตัวนี้ของอะไรพี่
ปีสองสี่ศูนย์เจ็ดห้าแรง
อิซูซุ โอ้โห ไม่เคยเห็นเลยอยู่แถวแถวนี้ไม่เคยเห็นโดยมากอยู่แต่ภาคกลาง เอ้าเดี๋ยวดูก่อน อ๋ออันนี้ของอิสุ
ครับผม
เท่าไหร่พี่ร้อย
ตัวนี้เจ็ดสิบห้าแรงครับสำหรับท่อแปดนิ้ว
เจ็ดสิบห้าแรง อันนี้ใช้สูบท่อแปดนิ้วครับ
แปดนิ้วตูดใบพัดสิบสามนิ้ว
โอ้โห
นี้สิบนิ้วใบพัด
สิบนิ้วใบพัด
สี่
สิบสี่ ใช้เกียร์ของอะไรพี่ทด
ตัวเทียบของมัน
อืม นี่นะครับ ท่อซิ่งครับท่อซิ่ง มาลงบ่อสองเครื่องเลย เขาจะสูบให้แห้งเลยหรือเปล่าหรือว่า สูบให้ได้แค่ระดับ
แค่ ปั้นพันทำงานได้
โอน
อาจจะประมาณเม็ด
ให้ลงประมาณหนึ่งเมตรนะครับทีมงานกำลังทำงานอยู่นะครับ นี่ คณะกรรมการก็กำลัง ปรึกษากัน <laughs> ทีมงานซอสพัฒนาครับนะ ก็มาลง ที่บ่อใหญ่แห่งนี้นะครับ จะไปรอน้ำมัน รอน้ำมันเดี๋ยวก็ค่อยจุดจัด อ่ะเดี๋ยวค่อยติดตาม ตอนที่น้ำมันมาก่อนนะครับตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังไปซื้อน้ำมันมานะครับ
จังหวัดจะเล่นจะรอ โอ้แต่ดอลมันเต้นเต้าเรื่องด่านเนี่ยเดลเสนอมันเลย
นางรอง ครับต้น
ของกระทอก
นี่ก็น้ำมันมาแล้วครับ หมดไปกี่พันเนี่ยน้ำมันเนี่ย กี่ลอนเนี่ย หมดไปกี่พัน
ไปเอาไอ้น้องเขาอยู่
โอ้โหน้ำมัน เอานะครับเดี๋ยวเราจะได้ดู ทีมงาน ท่อสูบน้ำซิ่งครับ ตอนนี้ก็ ทำการ เอาน้ำมันมาแล้วแล้วก็จะทำการ เดินสายดูดน้ำมัน
โอ้ย แม่งเริ่มอีกแล้ว
โอ้โหจังได จับสายอย่าง
<laughs>
คอยไล่สายอยู่
แม่งเริ่มอีกแล้วรถไอ้เออ
เออ
น่ารักว่ะ อันนั้นเบิร์ดแล้วเนาะ แม่งครับตีมันไม่ค่อยผูกแบบนี้แล้ว
โอ้อากาศทำไมมันร้อนจัง
โอ้ยลงน้ำเลยพี่
อยู่ช่องอะไรพี่เดี๋ยวกับกดเข้าไปติดตาม
ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ แล้วแบบนี้ต้องไล่น้ำมันไล่อะไรพี่ต้องไล่ไหม เป็นไร
ต้องไล่ครับ
อ๋อไล่น้ำมันด้วย
ตัวใหญ่ไล่น้ำมันแล้วก็ต้องยักด้วย
แยก
แค่ผม
อืม เห็นแถวไอ้ที่เขาไปสูบน้ำอะไรนะไอ้ช่วยหมูป่าเนาะ ตัวใหญ่โอ้ยกี่นิ้วตัวนั้นน่ะ
แล้วสิบแปดนิ้วว่ะ
สิบแปดนิ้วอ่ะ มันดูดทีนะโอ้โห
ไม่ไหวอะเครื่อง เพราะมันเร็วเนาะกินน้ำมันวันละสองร้อยลิตรเนาะ
ตัวนั้นนะพี่
ครับ เรื่องของมันเร็ว
ตัวนี้นี่ถ้าสูบเต็มอัตราเนี่ยกินน้ำมัน ประมาณกี่ลิตรพี่ต่อวัน
วันสองตัวเนี่ยก็อยู่ประมาณร้อยลิตร
ร้อยลิตรนะครับ นี่ครับ ทีมงานพี่ณรงค์ครับ อยู่แถวไหนนะพี่แถว
อำเภอชุมพลบุรี
อำเภอชุมพลบุรีนะครับ
จังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์ มีงานก็ ติดต่อไป สูบน้ำได้นะครับ สูบน้ำจับปลาหรือว่าอะไรยังไงก็ ว่าไปเลยนะครับก็ ราคาก็มิตรภาพครับ นะ อันนี้ก็คิดเป็น ชั่วโมงนะพี่ ชั่วโมง ชั่วโมงละสองร้อยครับต่อต่อเครื่องนะครับต่อเครื่อง อ่ะ ก็
เอาใส่กระดาษบ้าง
ถ้า ถ้าสองเครื่องนี้ก็คิดเป็นชั่วโมงละสี่ร้อยนะครับนะ
โอ้เป็นไร
แต่นี่นี่ มีมาสองขนาด มีขนาดเอ่อกี่นิ้วที่ฝั่งโน้นกี่นิ้วนะ สิบนิ้วฝั่งนี้ก็แปดนิ้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูเอ่อ ขุมพลังของเจ้าท่อสูบน้ำ ตัวนี้นะครับว่า คุณตาเมื่อกี้มาถามว่าไอ้หนู เขาใช้รถรถไถปั่นหรือเปล่าอ้าวคุณตาเขามีเครื่องอยู่แล้วเขาบอก <laughs> ตาไม่เคยเห็นปกติก็เคยแต่ ใช้รถไถ ฉุด โดยมากแถวบ้านเราก็ ไม่ค่อยได้ได้เห็นกันนะครับเห็นแต่แถว ภาคกลาง นี่ ตอนนี้ก็ทำการ ใส่ท่อน้ำมันนะครับ
ฝั่งนี้สองก็เอ้ยกี่รอบเนี่ย สี่
เอา
สี่เลย
สายพ่วงนะสายพ่วง
ในพวกในกระสอบอะ
สายพ่วงในกระสอบ โอ้ร้อนร้อน
ดูหน้าคนรอนะ
ครับ
อ่ะฝากไปถึง เอฟ ซี ด้วย
ครับผม
ร้อนนะ
โอ้ร้อนมากเลยครับพี่ โอ้โห สุดยอดเลย
<laughs> นี่ เจ้าตัวแปดนิ้วนี่เครื่อง สี่สูบหรือสามสูบพี่
สี่สุกครับผม
สี่สูบครับสี่สูบ
ยี่สุก
อีซูซุร้อย
แปดห้า
ร้อยแปดห้าครับ
อันนี้แปดห้า
ตัวนี้ใช้เกียร์ของอะไรพี่เกียร์เดิมๆเลยไหม
เดิมๆเลยครับ
อ่า แสดงว่าใส่เกียร์เพิ่มความเร็วอะไรได้หมดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ อ่าเกียร์
เออ
ใส่ไล่เกียร์อะไรเกียร์สามเกียร์สี่อะไรมีหมดเหมือนเหมือนรถกระบะเลยพี่
อะ เนาะโอ้
ตรงนั้น แต่ส่วนมากถ้าฉุดก็คือ เกียร์สี่อ่ะ
เกียร์สี่
ใช่
อ่า
กำลังมัน
ไอ้ตัวนี้ไม่ไม่น่าจะต้องฉุดมากเนาะ
ครับผม
เพราะว่าน่าจะปกติ
ครับ
แต่ว่าระยะการยิงของน้ำน่าจะได้ไกลจริงๆนะ
ถ้ายิงถ้ายิงมากๆมันก็ตกถึงนู่นอยู่แต่ว่าเราก็กะแบบพื้นที่มันเหมาะตรงนี้พอดีก็เออก็ต้องอันนี้
ใช่ เออก็ ไปเรื่อย
ครับผม
ๆกี่ปีแล้วเครื่องนี้พี่
โอ้ตัวนี้ตั้งแต่ผม
เด็กๆบอก
เด็กๆอยู่ตั้งแต่อยู่ป ห้าป หก
ตัวแปดนิ้วนี่นะ
ใช่ตัวนี้ก่อนเพื่อนเลย
โอ้โห เดี๋ยวไปใช้งานคุ้มนะเพราะว่า
พ่อเป็นเหลนเขาคุ้มอ่ะ
เป็นเลทเนาะเป็นเลทอืม อายุการใช้งานได้
ฮะ ฮะ
หาพ่วงมาเห็นสักอันหนึ่ง
เอาขึ้นบ่
เอารถจะรถแก๊สป่ะ
เอาลงเอาลงหมดเลย
ฮะ
เอาลงหมดเลย
โอ้รถมาทำอยู่วะ ตัวนี้ลูกครับ หกล้อไม่มี
เดี๋ยวขึ้นมาบ่สั่น
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นมาบ่
เอาขึ้นมาจากไหน
ขึ้นมาจากบ้าน
เอาลงอยู่ไหน
เดี๋ยวลงบ่บ่ได้เอาลงได้
ก็ของในหกล้อมันจอดอยู่นี่
เออ
ใส่หกล้อใส่พิกอัพไว้
ใส่รถเปียบบ่
ฮะ
เปียบเพื่อหกล้อเลย บอกทุ่งผู้พูดได้ไหมที่ว่าเขาสิเปลี่ยนใหม่นะ
ครับตอนนี้ก็ จะทำไงก่อนแยกก่อนบ่ แยกน้ำมันนะครับโอ้โห เสียวเสียวตกหลุม <laughs> แยกน้ำมันครับให้น้ำมัน ตอนนี้ก็แยกก่อน ให้น้ำมัน ไหลเวียนคล่องตัวก่อนนะครับ เจ้าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ของเอ่ออะไรนะ
เคนเตอร์ร้อยแรง
แคนเตอร์หนึ่งร้อยแรงครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงของแคนเตอร์ฮะ สี่สูบเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
ฮะ ฮะ เดี๋ยวบอกเจ้าที่ก่อน เดี๋ยวไม่บอกเจ้าที่เลย
จุดธูปจุดทางบอกพระแม่ธรณีพระแม่คงคา
ครับ เอาเอากระดานกระดานไหม
ทำการเซ่นไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก่อนจะลงงาน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ แสดงว่าต้องแยกทั้งสองตัวเลย ไม่ต้องใช้ระบบปั๊มติ๊กนะพี่เนาะ
ครับ
ใช้อัตโนมือเลยครับ
อัตโนมือเลย
ตอนนี้ พี่ใหญ่ก็เซ็นแล้วครับอ่ะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะได้ทำการ สตาร์ท
ตัวอะไรมาเนี่ย ฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
คันใครใครนอนเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย
เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่เกียร์ครับ อย่าอย่านะอย่าเด้ออย่าเด้อ
แล้วมันทำอะไร
น้ำมันยังไม่คล่องครับ
หาน็อตตัวนู้นด้วยดิ หาน็อตตัวนู้นด้วยโอ้โห
น้ำมัน <laughs> ยังเดินไม่สะดวก
หาน็อตออกแล้วยัด ยัดจนหมดอากาศเลย
ยังให้ตัวลมออกก่อน
พี่ขายตัวนี้อ่ะ เออแยกลองดูให้ เออเนี่ย ให้ลมอากาศ ไม่หมดที่ก็ เออ แยกเร็วๆโดนโดน
แยกก่อนแยกก่อนครับ
เอาแยกครับ กดกดลง
มันยังหนุ่มเนี่ย
กดทิ้งกดทิ้ง เออกดลงกดค้า
แยกแล้ว แน่นแล้วทีนี้
กดค้าไว้ กดไม่ต้องกดแรงกดค้าไว้เออกดกดค้าไว้เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลงเอง กดค้าไว้ กดกดค้าไว้เฉย
แน่นบ่
เออ
โอ้
เนี่ยโอ้
แน่นครับ
กดค้าไว้เฉยอย่ากดแรงมันจะค่อยๆลง
ไหลลงไหลลง
ถ้าใช้แรงเกินแรงคืน
นั่นคือแรงปั๊มใช่ไหม เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค ติดแล้ว
อ้าวลองดูอีกครั้ง ต้องแยก เดี๋ยวต้องแยกครับต้องเดี๋ยวเรามาดูครับ เอา
เรื่องอะไรอย่างมัน
โอ้ลมฉีดพุ่งเลย โอ้ลม พวกนี้นี่มีลมอยู่ไม่ได้เลยนะพี่เนาะ
ไม่ได้ครับปั๊ม
อืม จะให้ลมไล่สะดวก รีดเลยครับ แรงแรง ไปแล้วครับลงแล้วครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องนิ่มแล้วครับ เดินสะดวกแล้วครับน้ำมัน อ่าเดี๋ยวอุ่นเครื่องก่อน เอาอีกเครื่องหนึ่ง แสดงว่าต้องสตาร์ทพร้อมกันเลยใช่ไหมพี่ อันนี้จำแบตแล้วครับ เอาละครับ สองเครื่องแล้วครับ พร้อมแล้วครับตรงนี้ โอเคยังพี่ อ่าใส่เกียร์แล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ อันนี้คือเบาๆครับไม่ได้เร่งเครื่องมาก ถ้าเร่งมากพุ่งเลยเนาะพุ่งไปนู่นเลยครับถ้าเร่งมาก อ่ะเดี๋ยว ตอนนี้สิบนิ้วปล่อยแล้วครับ เดี๋ยวเจ้าแปดนิ้วบ้างครับ แปดนิ้วใส่เกียร์แล้ว โอ้โห โอ้โห นี่นะครับคือ เครื่องสูบน้ำตัวจริงครับ จริงๆแล้วนี่สามารถสูบได้ อัตราที่จำนวนมากกว่านี้ครับแต่ว่า เราให้ขนาดของน้ำนี่พอดีครับพอดีจริงๆพุ่งได้มากกว่านี้ครับ พุ่งได้ประมาณสองเมตรเลยนะ สองเมตรเลย นี่
เดี๋ยวไอ้พูดเดี๋ยว ลงไป
<laughs> เดี๋ยวโชว์ครับโชว์แล้วครับ นี่ครับผม โอ้ โอ้
เร่งแรงไม่ได้
เครื่องแรงไหลเนาะ เอานะครับนี่คือ เครื่องสูบน้ำที่ เราไม่เคยเห็นนะครับ แต่ว่าเบาเครื่องพอดีพอดีเนาะ
ครับผม
เออ นี่ครับผมทีมงาน
อำนวยเท่าไหร่ค่าอำนวยเรา
ใช่ ระบายน้ำได้ดีมากเลยครับ อ่าโอเคครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ดูเครื่องสูบน้ำ ท่อพญานาคซิ่งครับ ขนาดสิบนิ้วกับขนาดแปดนิ้วครับ นะ ก็การจะระบายน้ำภายใน คลองแห่งนี้ให้ เหลือน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าโครงการก็ดำเนินการไปแล้วนะครับ นี่เครื่องยนต์ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำไหลครับฝั่งนู้น มาดูว่า น้ำไหลลงบริเวณแปลงนาของ ชาวบ้านข้าวได้น้ำแล้วทีนี้ โอ้โห สบายเลยทีนี้
ร้อยไร่เลย
เออสบายเลยเนาะ
เป็นร้อยไร่เลยเอานี้ทั้งหมดเลยเหรอ
เออ กำลังแรงเลยวันนี้อ่ะ
ฝนตก
ฝนตกมากระท่วมอีก <laughs> นี่ครับผม น้ำไหลแล้วครับ โอเคครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ ทีมงานจากชุมพลบุรีด้วยครับ อะไรไง <laughs> เออเอาแบบในพ่วงสูบหรือเปล่าเมื่อกี้ เอานะครับก็ขอจบการ สูบน้ำไว้เพียงเท่านี้ ก็ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์แด่เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ อ่ะ โอเคพี่ โอเคครับ เดินเบาๆครับ ไปเรื่อยๆ เอาพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอเคครับผมไปแล้วครับยังไงก็ ค่อยไปติดตามที่ช่อง YouTube กันแล้วกัน
ครับผม
อ่ะ
ช่องไหนพี่
เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม
ช่องอะไรนะพี่
เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์